สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องโชค น้องโชคบอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องโชคเป็นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ บ้านพี่น้องเอ้ยมากอะ <laughs> ไปตามหาน้องโชคกับน้องนาดา หากับพ่อพี่น้อง ไปบ่โชคถามเนี่ย ไปอยู่จะได้ขึ้นกินเขาไปอยู่ในรถ เขาไปจังใด
โอ้ได้
เขาเจ้าบ่ได้หลอกรถติลูก แต่พากันเข้าไปในรถ แล้วบัดนี้เปิดออกบ่ได้ เฮ็ดจังไดบัดนี้ จะได้ออกคือออกแต่รถได้ อ่ะผู้ได้ไปซอย
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเอ้ยลำไยไปซอยเอ้ยลำไยคืออย่าไปเห็น หาเอ้ยลำไยคืออย่างไปเห็น บ่ได้บักลากับน้องพี่น้องน้องนาดากับน้องโชคเพิ่นไปเล่นในรถพี่น้องไปเล่นรถ รถเขาเจ้าจอดไว้ใต้ทุนบ้านเขาเจ้าพี่น้องแหละรถเป็นรถเก๋งพี่น้องแต่น้องนาดากับน้องโชคไปเล่นพี่น้องแต่แม่น้องดาก็เห็นแต่ยางไปน้องดาก็บ่ได้ ยางตามนะพี่น้องไปกันสองคนไปแล้วพากันเข้าไปในรถพี่น้องรถบ่ได้ล็อกพี่น้อง เข้าไปแล้วออกกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปตามหากันบ่พอ วันนี้เห็นพากันยางมาพี่น้องประมาณ 20 นาทีได้พี่น้องยางกลับมา เหือแตกน้องก็ได้ก็เหือแตกพี่น้องเอ้ยคนว่าหายใจบ่ออกคนว่าพี่น้องไข้แต่เด็กน้อยแถวนั้นยางไปเห็นพี่น้องเขาเลยไปเปิดประตูเอาพี่น้องเอาออกมาทางน้องโชคน้องกับน้องนาดา วันหลังอย่าไปเล่นเด้อลูกเด้อ มันอันตรายเพราะว่ามันบ่มีอากาศหายใจได้อยู่หั่นน่ะ มันเฮ็ดให้ตายได้เด้อลูกวันหลังอย่าพากันไปเด้อลูกเด้อ วันนี้เอามาเขาเรื่องเลขกันพี่น้องในเมื่อนี้แม่น้องดามาตามน้องโชค ตามโค้งสุดท้ายวันที่16มิถุนายน68น้องโชคจะให้เลขตัวใดน้องวันนี้
ไม่รู้จำ
แม่นะ
ไม่รู้จำ
ฮะงวดนี้จะให้ตัวใด FC ให้เลขตัวใด
3
ให้13อัน13อยากตัวใดเกาะ
138
138เมื่อกี้แรกๆอะ2ตัวให้13 3ตัวให้138แม่นบ่ลูกอ๋อพี่น้องเด้อน้องโชคพี่น้อง
เกีย
น้องโชคพี่น้อง3ตัวให้138เพิ่นว่า2ตัวเพิ่นให้13พี่น้องเอาแม่น้องได้สิตัดออกมาก็เป็น13 38 18จำนี้ตัว
อย่า
น้องโชคพี่น้องเอ้ยน้องโชคจนหน้าหลาตาเหลืองพี่น้องเอ้ย พากันเข้ารถออกบ่ได้พี่น้องเกือบมีแต่สื่อพี่น้องเอ้ยเวลาอย่าพาไปเล่นนะลูกเด้อมันอันตราย แม่น้องดาก็พลาดสายตาไปหน่อยเดียวพี่น้องปกติน้องณดาก็สิบ่ไปเล่นไกลจากแม่พี่น้องเอ้ย พากันไปหาจนว่าเมื่อยหาพี่น้องเอ้ย มาไปพ่อไปพูดมาพากันย่างกลับมาเองพี่น้องเอ้ย ย่างกลับมาจะไม่เห็นน้องณดาเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย ว่าแม่หนูหายใจไม่ออกหนูเกือบตายว่ะพี่น้องหนูเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าเด็กน้อยพี่น้องเพิ่นบ่รู้ไปสู่ภาษีภาษาอิหยังพากันไป อ้าวพี่น้อง แรกๆถามน้องโชคบอกว่า แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องโชควันที่16มิถุนายน68แรกๆน้องโชคบอก13พี่น้องวันนี้ ถามไปถามมาน้องโชคให้อีก3โตพี่น้อง น้องโชคให้138พี่น้องตัดออกมาเป็น13 38 18พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักตัวใดกระจัดบ่มักกระเบิงเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องแรกๆน้องโชคให้13ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องวันนี้ถามไปถามมาน้องโชคเพิ่นให้เพิ่มมาอีก138 3ตัวพี่น้องพวกนี้อาจจะมา138อาจจะเป็นบน13อาจจะเป็นข้างล่างพี่น้องบ่แน่บ่นอนพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่16มิถุนายน68บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด ขอบคุณน้องโชคหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องเลขทะเบียนเพิ่นพี่น้องเลขทะเบียนที่น้องดากับน้องโชคเพิ่น มี FC เพิ่นว่า <laughs> มีคนแถวบ้านนะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าเอาไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นดูทะเบียนรถหยังพุ่นนะ ถ่ายทำอยู่พี่น้อง กำลังถ่ายทำน้องโชคอยู่พี่น้อง <laughs> อันมีอันคนอยู่แถวบ้านเพิ่นว่าไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งอันทะเบียนรถดูที่เด็กน้อยติดนะพี่น้องที่เด็กน้องณดากับน้องโชคไปติดนะพี่น้อง เพิ่นติดอยู่ในรถประมาณ20ประมาณ15นาทีได้พี่น้องบ่ฮอดถึงบ่ถึง20น้อง น้องณดาหน้าลาตาเหลืองกลับมาเลยพี่น้องเอ้ยเหือนี่เต็มตัวเลยพี่น้องเอ้ยพากันไปเล่น ไปถามว่าไปอยู่ไสบอกว่าพากันไปขี่รถสีอะไรนะลูกรถสีอะไร
แก้วมีพ่อสิผ้า
รถสีฟ้า สีน้ำเงิน รูปพี่น้องกำลังถ่ายอยู่พี่น้องกำลังถ่ายทำแล้วมีอัน คนแถวบ้านแมงดาเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์เพิ่นเลยบอกว่าอย่าลืมทะเบียนรถเด้อพี่น้องทะเบียนรถที่น้องโชคกับน้องณดาไปติดพี่น้อง ที่น้องโชคกับน้องณดาติดอยู่ในรถพี่น้องทะเบียน8125เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือทะเบียนรถที่น้องณดา กับน้องโชคไปติดพี่น้องบ่แน่พี่น้องอาจเพิ่นอาจสิบอก เพิ่นอาจสิอยากบอกเลขเฮาเป็นในๆก็ได้พี่น้อง บ่แน่เด้อพี่น้องเนาะเลขน้องโชคบอก138พี่น้องส่วนเลขที่น้องณดากับน้องโชคเข้าไปติดพี่น้องที่เข้าไปแล้วออกบ่ได้พี่น้องทะเบียนรถ8125พี่น้อง ลองแคปหน้าจอมาพี่น้องเด้อลองไปหาเปรียบเทียบเบิ่งหลายอาจารย์หลายสำนักเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดรู้พี่น้องบ่แน่อาจจะเป็น138อาจจะเป็นข้างบนพี่น้อง
อย่าเอาพี่ดาอย่าไปใกล้รถเก๋ง
ป้าพี่น้องป้ายายลาวคนนั้น ไปตึกสะดุ้งพี่น้องคนนี้
แม่ปลา
ปลาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยพี่น้อง ปลา
แม่จ๋า
ได้อีดอกเคิงคุพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฝนมันตกพี่น้องฝนตกแห้งคักบ้านแม่ละแม่บ้านแม่น้องอาดานะ ตกแต่เมื่อคืนพี่น้องยังทันหยุดอยู่จ้าลูก ยายลาวเพิ่นก็เลยอยู่บ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เลยไปตึกสะดุ้งพี่น้อง ตึกสะดุ้งได้ปลามาพี่น้องเนี่ย ได้อีดอกเคิงคุพี่น้องจะปลาอีหยังก็ปลาอีหยังนะ หลายขากปลากันมีแต่ปลาตัวน้อยๆนี่พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกัน ตอนนี้บ้านแมงดาฝนตกบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ยเขาว่าพายุเข้า นะยายลาวได้ปลาเคิงคุพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ้านแมงดาฝนตกอย่างแรงพี่น้องพุ่นนะ ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องยังไม่ทันหยุดอยู่นะ น้องเบอร์เกอร์นะ นะเป็ดที่แม่น้องดามาเลี้ยงพี่น้องนะใหญ่เบ่แล้วนะ เป็ดที่แม่น้องดามาเลี้ยงใหญ่ไปแล้วพี่น้องเนี่ย บรรยากาศพี่น้องมันก็ฝนตก ฝนตกพี่น้องแต่ว่า ตกพอดีไปใส่มาใส่บ่ได้พี่น้องบ่แห้งปานใด แต่ว่าเมื่อคืนนี่แห้งแห้งพี่น้อง ตกแบบนี้บ่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อคืนประมาณ2 ทุ่มพี่น้อง ก็ตกอยู่จังซี่พี่น้อง ตกไปใส่มาใส่บ่ได้เลยพี่น้องเลยนะ น่ะเป็ดพี่น้องเป็ดแมงดามาเลี้ยง10 ตัวใหญ่ไปแล้วพี่น้องกำลังใหญ่ บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ